แม่
แต่เราไม่อยากมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ เป็นไงครับน้ำพริกเห็ด เหมือนกับมันเหมือนกับน้ำพริกอะไร
เหมือนกับน้ำพริกเผา
อืม
นี่ไง ได้มาเยอะเลย เราจะไปผาเก็บตะวันกันหรือยังคะ
ไปดีกว่า
ไปเลย
Let's go
กาแฟคั่วใหม่ก็หอมอย่างนี้นี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามุ่งหน้ากันไปผาเก็บตะวัน วันนี้เราจะไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์กันนะ สามวันสองคืนนะคะ แถววังน้ำเขียวอ่ะ เขาจะมีผลผลิตทางการเกษตรเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ใช่ไหม
อันนี้อร่อยอะ
อะโวคาโดไหม
แหนมแหนมเห็ดอร่อย
แหนมเห็ดก็อร่อยนะ
อืมเดี๋ยวขากลับอาจจะซื้อแหนมเห็ด
อืม นี่ต้นอะไรเนี่ย สวยมากเลย โอ้ดอกไม้
ก็สวยดีเหมือนกันเลย
เปิดแล้ว <laughs> ดอกอะไร
อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
สลัดรวม
สลัดรวมโอ้ได้เยอะมาก
มีอะไรนะ red oak green oak ใช่ไหม
เลย คุณแม่อุดหนุนหน่อย
แล้วผัก อันนี้ผักกาดแก้วไหมเอ้ยไม่ใช่แล้วอินทรีย์เอ้ยไม่ใช่ปลอดสารเคมีค่ะ
ผักรวมเออได้เยอะนะ
อันนี้เราถุงหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปดู
เอาถุงหนึ่ง เอามาดู
ทางนี้กัน
เอาแหนมเห็ดนะครับ
อ๋อ อ๋อมีข้าวเกรียบเห็ดด้วย
ป้ามีน้ำพริกด้วยเอาชิมได้ครับปันหยิบชิมเลยครับ
อืม น้องปันชิมไหมครับ อ่า
เทสดู
อุ้ยหนาวอ่ะ อืมอร่อย
อร่อยครับอืม
อ๋อพ่อเอาไหน อันนี้เปรี้ยวแล้วอันนี้ยังไม่เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวแล้วอันนึง เอาเปรี้ยวแล้วอันนึง
เปรี้ยวแล้วอันนึง
ถุงอะไรครับเนี่ย
ถุงละร้อยค่ะ ถุงละร้อย
ถุงละร้อยไม่อยากได้อะไรไหมน้ำพริก เป็นไงครับน้ำพริกเห็ด เหมือนกับมันเหมือนกับน้ำพริกอะไร
เหมือนกับน้ำพริกเผา
อืม
อร่อยค่ะ ทานทานกับข้าวสวยร้อนๆ
เดี๋ยวเราเอาไปกินบนผาเก็บตะวันก็ได้
อืมอืม
ลมมากเลย
<laughs>
สวนลุงน้อยนะครับก่อนทึ่งก่อนขึ้นวังน้ำเขียว เออก่อนขึ้นผาเก็บตะวัน
ใช่
เราเข้ามาทางวังน้ำเขียวแล้ว
ใช่ใช
ยังงงเส้นทางอยู่
่
นี่ไงสวนลุงน้อย ชิมอย่างเดียว
น้ำองุ่นค่ะ
<laughs> อ่าเด็ก
จ้า
เด็กฟรีครับ เด็กฟรี อันนี้สองคนเรา
อ่ะที่เราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ
ตรงนี้จะเป็นเอ่อสวนคอสมอสนะครับ ช่วงนี้กำลังเบ่งบานเลยเนาะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวพอดีเลย
อ้าว
เดี๋ยวค่อยไป
น้องปาถ่ายรูปให้แม่หน่อยนี่ไงได้มาเยอะเลย เราจะไปผาเก็บตะวันกันหรือยังคะ
ไปดีกว่า
ไปเลย
Let's go
อีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึงจุดหมายของเราค่ะว้าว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 ด้วยต้นไม้ดูซิว่าอากาศจะหนาวแค่ไหน
นี่เดี๋ยวเราจะต้อง เข้าเขตอุทยานกันแล้วอ๋อเดี๋ยวอาจจะมีเจ้าหน้าที่สอบถามอะไร เราก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องร่วมมือไป
ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คอินกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนให้เจ้าหน้าที่รับทราบนะครับ ตามกฎของอุทยาน โอเค ผมจองไว้ จองกางเต็นท์ไว้สองคืนนะครับเหมือนกันจอง
การชำระเงิน มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
มีอาหารประเภทปิ้งย่างไหมคะ
เออผมแค่จะทำเป็นพวกไข่ดาวแล้วก็ต้มน้ำร้อนประมาณเนี้ยพอพอพอได้ไหมครับแค่แค่ประมาณนี้
ถ้าต้ม ต้มน้ำ
ต้มน้ำชงเออกาแฟ
ใส่มาม่า กาแฟ โอวัลติน ชาได้ ถ้าเป็นทอดอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่า
ทอดทอดไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ห้ามประกอบอาหาร ห้ามแบบพวกที่มีกลิ่นอะ
อืมข้างข้างบนมีของขายเนาะครับ
มี
โอเค อันนี้ครับ รหัสการจองต้องเอาไอ้ตัวที่จ่ายเงินด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็การฉีดวัคซีนของผมสองเข็มแล้ว แต่น้องยังไม่ได้ฉีดนะครับ <laughs> ยังไม่ถึง
ลานจอดรถลานกลางเต็นท์ขวามือ
โอ้ยสวยว่ะดูดิจุดชมวิว
เราจะไปชมบรรยากาศพื้นที่กลางเต็นท์ของเรานะคะที่ผาเก็บตะวันนั่นเองไปดูกันเลยนี่นี่เลยอากาศดีนะคะร่มรื่น จุดบริการห้องน้ำก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามจุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกัน นี่ตัวนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ของผู้หญิงจะมีทั้งหมดสามห้อง มีพื้นที่ล้างจาน อันนี้ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะมีเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องสุขานะคะ ล้างจานให้อีกที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่เขาสร้างขึ้นใหม่นะคะ ก็โอเคระดับหนึ่งนะคะ นี่ เอาละค่ะ เราได้เวลาอาหารเย็นกันแล้ว อาหารเย็นของเรามีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
อีกกล่องนั้นไปไหนแล้วปัน
มี
อ้าวนี่โอ้หยิบกล่องนี้ออกเฉยเลย
ไข่เจียวหมูหมัก น้ำจิ้มแจ่ว
แล้วก็
หมูทอดและปลาทอดค่ะ
หมูทอดแอบเจ้า
เต็มพอแล้ว
นี่นะครับ อาหารชาวแคมปิ้งง่ายๆเลย ไม่มีอะไร มาม่าต้มนะครับ เรามีพ็อปพอตตี้ด้วย มีพ็อปของมันหมู มีฮอทดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีใส่ผักด้วยเนาะเป็นผัก ผักพื้นที่นี่นะเนี่ย ผักปลอดสารนะครับ เราอุดหนุนมาจากไร่ลุงน้อยนะครับ ผักปลอดสารพิษ ง่ายๆครับ สไตล์แคมปิ้ง
อันนี้จะเป็นร้านค้าที่ทางอุทยานมีบริการนะคะ มีจะมีขายอาหารและเครื่องดื่ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้ออาหารกันที่นี่นะคะ มีส้มตำด้วยนะคะ มีลูกชิ้น มีส้มตำ มีขนม ไข่เจียวเห็ด
กะเพราไหม
กะเพรา หมูสับไข่ดาว ก็น่ากินเนาะ
ถ้าอยากกิน ถ้าข้าวเหนียวอ่ะก็จะไปกินกับหมูทอดได้
มีมีข้าวเหนียวไหมคะ เออ ซื้อข้าวเหนียว แล้วก็ส้มตำไหม จะมี มีของขายด้วย ไหนมาดูสิ <laughs> ดูได้นะคะ ค่ะ อ๋อ จะเป็นสไตล์เสื้อผ้า ปันนี่กระเป๋า น่ารักปะ วังน้ำเขียว
ฮะ อ๋อได้แต่ลูกแดงๆ
อุ้ย
ขอได้ปะครับ <laughs> ให้ด้วย นี่ถ้าจะเก็บเองก็ต้องมาใส่หมวกก่อนตรงนี้เลย ใส่ปะ
ไม่ใส่
เออไม่ใส่ก็ไม่ใส่ใครอยากใส่ก็เราเข้ามาดูต้นสตรอเบอรี่อันไหนเนาะต้นสตรอเบอรี่
นี่ไงคะสตรอเบอรี่
นี่ต้นเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ลูกเขาจะออกอยู่บนดินนะ นี่มันจะมีได้มาแล้วครับหนึ่งลูก
อันนี้เยอะละ
ถึงแม้จะไม่สวยนะแต่ก็แดงดีนะเนี่ย มันมันจะอยู่ตามบนดินดินหรอก นะ
ได้มาแล้วค่ะสองลูก เห็นเขาเก็บประมาณนี้แหละ อวบๆหน่อยแต่ว่ามันยังไม่แดงจัด คงจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อ่าเรียกอะไรนะ คนที่มาเที่ยววังน้ำเขียวอ่ะ เขาก็จะมาแวะโรงคั่ว กาแฟนี่แหละ
นี่ไงมาได้กาแฟ
เขาให้เปิดดูป่ะ
ไม่รู้ดิ
Coffee Dip
สั่งกาแฟต้องสั่งที่ไหนนะ
ที่นี่ปลูกเองไหมคะปลูกกาแฟเอง นู่นไปสั่งกาแฟที่นู่น ขอบคุณค่ะ ลูกอยากกินอะไรไหม กาแฟอินทรีย์ แล้วมีโรงคั่วเองคั่วสดใหม่ ใช่ มันก็จะต่างกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ทางเข้ามาแบบออฟโรดหน่อยๆ ออฟโรดมาก <laughs> กาแฟคั่วใหม่ก็หอมอย่างนี้นี่เองค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวมากๆนะคะ ดูสิว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่ สิบห้าองศา หนาว เริ่มต้นโดยการกินอะไรคะลูก
โอวัลตินครับผม
โอวัลตินอุ่นๆ แล้วเราก็จะกิน กาแฟ เดี๋ยวคุณพ่อต้มกาแฟอยู่นะคะ นี่ หมูจิ้มจุ่มไม่ใช่ หมูลวกเอาไว้ใส่ข้าวต้มครับนะคะ
ทีแรกเรามาที่
เปลี่ยนแผน นี่ไงคะ เมนูโปรดของเรา
จัดโต๊ะไม่สวย จัดโต๊ะก่อน ขิงรถตึงเลย
ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็มาถึง เวลากลับบ้านของเราแล้ว บ๊ายบาย ผาเก็บตะวัน
เก็บเอาไปเลยตะวันเอาไปเลย ไม่ไม่เอาคืนละ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า ที่ไหนดี
เป็นความลับ
เป็นความลับนะคะ
เอามา
บ๊ายบาย